ไปเด้อพี bye, ่น้องบปเด้อ่ถึงสอคนเด้อขอคั้วอะไรพี่น้องกันขั่วนี่่หนเอ่อเอฟซก่อนเดินเนาะไก่คอแจงเอฟซีเรื่อทำผูใหญ่ละลายเด้อมูพื่อนละลายเนาะที ไก่ลงคลิปบนหัวบนท่านทำเยางาเนาะมื่อนี้ไก่มือนีนไก่ค้ายเครื่องพี่น้องบอก <c oughs> กำลังเห็นกินอยู่นี่อ่านับแหลกเนาะไก่คออ่าคอโทษหางส้มแลังเอฟซีถูกหมอนซูบอนเด้อที่ ไก่ลงคลิปขอส่าห์บท่านพี่น้องชื่อว่ามื่อนี้ไก่ก็คล้ายเครื่องแล้วก็คล้ายคลองเนาะอยู่กับดาวเรื่องเนาะเพราะว่าบ่มีลูกหนอง้วพี่น้องบ่มีลูกหนองแล้วหนังพลำมุมกันกันกับดาวเรื่องอยู่นี่พี่น้องเกีอยวกับลอดมื่อนี้เกี่ยวกับอะไร แล้เรื่องเจ็บแข่าอเยเจ็บแขวสไตล์นะรบจงกลับไปดีเข่นงอน กาไก่เห็ดค่คัาการใดก็ขออภัยอย่ารายเราพี่้องเลยเอ่อที่ผมมีเวลาลองคิดโันิีก็คือว่าถ่าไว้ถ่ายคลิปน้อพี่น้องแต่ตามแมนตว่าขายจนแบบแค่น้ำที่คัพนะพี่น้องโมเมนั์หันเาคือไก่ผมิคิปนอกสายร์ถ่ายคลิปพี่น้องแต่จะแก่พี่น้องีเป็นเซ็ซีไก่ด้ือว่าคอยให่งนังใจไก่เนาะ แกงน่อถ้าฟังถูกคนเดื้อคือแบบใส่ถึงคิดล้งน่องไย่าลืมมาเออยลืมไหนลืมลืมมันไก่เด้อหน่องเด้อไก่กับที่ทำไช่ก็ค้อเก่าเลยเนาะแต่สีมีเวลาหน่อยก็เก่าและี่น้องเพราะว่าคนซอยเรื่องขี่เนาะก็มีแค่ไก่แหละสีซอยเป็นช่อาเงี้ยพร้อมไหมครับ ความนั้นลงเลยครับลงเลย ฮาไก่พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะอ้วนป้าน่าอร่อยไหมน่าอร่อยมันเลยครับ่เจ้าจ๋อโอ้โหเฉิยบจะอ้วนแล้วพี่น้องเห็นได้ลลกฮะไมไม่รู้เอออะนั่งกินถ้าลลอ่ะน้อร้อนรึวะ พี่พาพี่น้องเหมือนคนเจ็บแข่าพี่น้องนีคนเจ็บแข่านอนรับบาะว่ารับเหมือนเขาสาวเสือพี่น้องครับสวัสดีพี่น้อง,องอเจ็บแข่าพี่น้องเวยเจ็บแห้งเว้ยเข้นมาบหวัวพีเจ็บมากแบบหวัวเอ่ะขอถอดขาไกแบบ่แล้วหรอจะถอดอะไรจะถอดก็เป็นดีวายมุ้งอะยังไงจะใส่ยื่แป้งนะใช่ยจะเอือ้อยี่ไก่นะเอือ้อ เจ้าซอยุอืมนี้ได้สืสุกค่ะสุกอยู่สุกเบิดมื่อมาเนี้เจ็บคือโดนเทิมกิ่ด้ออันนั้นเจ้าบ่อั่นอันบ่อหน่ะขอเจ้าบอไปเบิ่งข่อยเนาะข่อยเห็นมั่วตี้ลูกหิวเนาะแขนนี้กินใหญ่เลยอ้ยสิบเมตรไปยังไงไปบอกใครเย็กกินพี่น้องมเลยหอดิ่งใหญ่ mình đúng không? xoăn, giúp cái xoăn một rốn trong quần. một rốn nào, bố cả nà, mi, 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 mư, kèm còn. cả na nó luôn đó, trời này lụt kính khẩu lắm luôn.

bận á, dụ cái chép kẹo mẹ cái chép kẹo nha ừ. hàng ngân hàng ngân sự giờ cô hay lục sao p'non ấy, mày ư này hay được nữa hay lục sao cú, sao ngon mẹ nha mẹ chép kẹo mẹ style này nè style ba mẹ มือไอ้องีกอง่าะนดูอเห็นยังยี่อได้ยูกเคยกดเตรอแลรวเฮ้ยแบลปัญหาน้ำตาพ่อจะไหลเอ้ยรู้ปะรูว่าขึ้นไมซื้อให้ลูกอยู่สวรรค์งมืออื่นนะเฮ้ยไม่จึงถึงใอยวะเอามืออื่นมาลูกบขี่ลงมาเลยเนาะมืออื่นข้ได้มืออื่นได้นะยยา้มือ่ซื้อให้ไอ้ข้มืออื่นล้าลูก จะมีเอาซี่ยังลูกซีบัวสรุปมันจังหวานโมไม่รู้เลยอ๋อเอาเขาก็ขี่เราถือไปตะแล้งเด็กเขาก็ไปซื้อเลยเราหมักซียังสีแดงว่ะเป็นยังซื้ออยู่แถวนลูกหมักชีแดงว่ะอืออือกินใส่กินกินกินวันกินข้าวใส่ได้รึมันเคยทำหานอ่ะนะห่านทึ่งน้ำถือได้ซื้อน้ำแก้วหาอานหอยห่าน วัดยิงข่าวใส่ลูกฮันโหถือข่าวไปแจ้งแกไปว่าถานเพส้นอะก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลองขี่แล้วลูกจะเคยขี่อยู่ปะลูกว่ะจะเคยขี่ยู่จะสิขี่เป็นอยู่บ่างเลยหัวไก่แร่พัวไก่ออกให้ลูกก่อนเด้อพัวไก่น่าเด้อในเมสิแทนหัอไก่พัวไก่เป็นโทษเออพายโบจับห้าไปเบิ่งลูกลูกเลยติ๊กใจแล้วแบบนี้เนาะมืออื่นตอนเที่ยงบ่พาไปซื้อบ่ ตอนสโมงจะไปตามมอเธออเด้อดี๋ยวไปตามอเดินเด้อ่าแก้วนจเชื่อกั่บานเท่ากันเลยสเลิกกลิกกอคนตกงเมย์จขี่ไปหรเปล่าวันนี้เมย์จะพพาลงมบ่ไม่สนใจเฮ้ยวันหวันนเอา่ใช่่บ้าน่มเอาเอาไกนรก่ามันลงเครื่องเลยมันีน้ำยังมันไปเดินน้ดอก

เนี่ยแม่พ่อพอเห็ดพ่อถือไก่ของไก่เห็นกินเหมือนเี้ยเอ้าสาวกับไห้พ่อลูกสาวหายเตอร์หายเติมหายในใจสกูตเตอร์ดี่นะที่บอกเฮียนเฮียนพี่าพ่อครัวมาหนึ่งมาหนึ่งแต่ลูกยิ้มเขาเนี่ยแต่ลูกยิ้มเขาพ่อไก่กันเก่งแท้ๆพ่อไก่อะเนาะจะมีหายพี่น้อยในใสกูตเตอร์กับเงินแม่บลูบอกรงินแม่อีเล็บ หาเงินกันยาะยานน้องเออเป็นงานหน่อยเนาะได้เล huh well, ี้ยงซาเพิ่นละเพิ่นก็ใหายแต่เด้สกูตเตอร์หรือะพี่น้องเอ้เงินน่ะพอมีพอเก็บอยู่พี่น้องแต่มันที่ทำไปซื้อนี่กัสิขาดแค้นกับสิได้เก็บใหม่แล้วบาดนี้ทำไปซื้อนี่กันนะเพราะว่าทึ่งกับมุนเนาะมุนในห้างมุนในห้างพี่น้องเอ้ยเงินกับอะเพราะว่าเฮาบ่ได้มีทึ่นตัวเองหลายยอู่ได้กกระโดดป่านนั่นเนาะแม่

ไม่เลียจ้าอันนี้อยากไหมหน่อยตัวนีต้วนีอันอันนั้นซุกครัว้ไปใให้พกไก่อันน่นแล้วบ้านี้ให้พวกไก่ไปเป็นอันเบเาไปค้ายอันอันนน้องไก่แล้วเปลี่ยนอชีเหมมเรื่องบนี้วัจะเปลี่ยนสีเจะสามีาหันยกเอาละ เอาดิบรมื um ed, 10 10่นนะจังโมงอ่กสามโมงสี่โมงหนึ่งโมงสบายดิปารุงยังหนึ่งโมงแล้วสบายดีปารุงละสบายดปารุงยั้อสบายดีปาลุงอืมร่พาลูกไปหลอกเบิ่งนะเาอยากได้ก็อย่างนี้นะพอหามิจฉอดก็พอเนะเอาล่ะพี่น้องสำหรับพี่มิกะชมมาบกว่น้องน้องยาวเกินไปแล้ว ไก่กับพอจบกคลิปลงมีสมินงได้พี่น้องเด้อพ่อจะมาคิมนานะพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดีปาร์ลทุกคนเด้อพี่น้องนะอุ้นเห็นไหมก่อนทีล่าคลิปก่อนจบคลิปบอกเลยนะบอกป้าลูกนะการ์ดโซ่การ์ดมซ่ไเมื่อกระบองไกลได้ปารลูกอ่าแล้วก็ตาตาไงเมื่อกระโปงไกลเราอ้ยสบายดีพี่น้องสบายดีปาลูลขอบใจในไลน์เด้อสรุปขอบใจใไลน์เด้อปาลูล